สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้ามาชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอพื้นที่ตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับเนื้อที่2ไร่โฉนดคุดแดงนส4จ รูปแปลงตามไฮไลท์สีเหลืองเลยนะครับ หน้ากว้างประมาณ36เมตร ลึกลงไปประมาณ90เมตรครับท้ายแปลง37เมตร ที่ของเราจะติดถนนสาธารณประโยชน์คอนกรีต ถนนกว้างครับรถ18ล้อสวนกันได้สบาย เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางลัดไปนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรี รถบรรทุก เข้าออกค่อนข้างจะเยอะครับเส้นนี้ แนวเขตครับจาก หลักนี้ครับตัดตรงขึ้นไป สภาพพื้นที่เป็นที่นานะครับ2ไร่โฉนดคุดแดงนส4จ แปลงนี้มีไฟฟ้า3เฟสผ่านหน้าแปลงนะครับ ตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ด้านหลังถัดลงไปครับจะเป็นพื้นที่ของสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ เนื้อที่ประมาณ 1,500 ไร่ครับ สภาพพื้นที่เป็นที่นาต่ำกว่าถนนประมาณ2เมตรได้ครับแปลงนี้ ติดถนนสาธารณประโยชน์2ด้าน ด้านหลังจะติดถนนลูกรัง แปลงนี้ต้องปรับถม นะประมาณ2เมตร ราคากลางครับในการถมต่อเมตรต่อไร่อยู่ที่ประมาณ 150,000 บาทต่อไร่ต่อเมตรนะครับ ราคากลางอาจจะมีบวกลบ ขึ้นอยู่กับว่าคุณลูกค้าจะหาผู้รับเหมาถม ที่มีบ่อดินอยู่ใกล้นะฮะถ้าอยู่บ่อดินอยู่ใกล้ก็ราคาถูกครับ ตั้งไว้เลยครับราคากลางอยู่ประมาณ 150,000ที่แปลงนี้จะห่างจากนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีระยะทางประมาณ8กิโลเมตรครับ บริเวณประตู B ถ้าไปหน้านิคมครับระยะทางประมาณ14กิโลเมตร หน้านิคมก็จะติดกับถนนทางหลวงหมายเลข304ครับ จากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรม304ปราจีนบุรีระยะทางประมาณ16กิโลเมตร หากคุณผู้ชมครับเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ118กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับ110กิโลเมตร มาจากชลบุรีครับเปรียบเทียบจากหาดบางแสนระยะทางประมาณ121กิโลเมตร การเดินทางเข้าออกสะดวกแปลงนี้เหมาะมาสร้างลานพักลานจอดลานพักรถครับ ร้านค้าร้านรับซ่อมรถรับซ่อมมอเตอร์ไซค์ โกดังแวร์เฮาส์ได้เลยครับ อยู่ใกล้โรงเรียนวัดเนินผาสุกตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี สำหรับคุณผู้ชมครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้ครับเนื้อที่ 2 ไร่ ราคาขายยกแปลงอยู่ที่2,400,000ครับ ราคานี้รวมโอนให้กับคุณผู้ชม สนใจติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 ธาราสังหาปราจีนครับยินดีที่พาคุณผู้ชมเข้าชมที่ดินแปลงนี้ผืนนี้ วันนี้ธารากราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชม กราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ประกอบธุรกิจประกอบอาชีพอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องครับทำหน้าที่การงานทำธุรกิจอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้น วันนี้ธาราพาคุณผู้ชมเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ โชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ